สภาวะเครียดแบบนี้ต้องเจอนายกโน่นายกโง่คนนี้ครับจะได้หัวเราะกันหน่อยครับฟังดูเลย
แต่ส่วนงานนะคะที่ศูนย์สปก สปกกปปกปปนะคะที่ท่านรองนายกยุทธศักดิ์นะคะตัวแทนนะคะที่เป็น เรียกว่า ตัวแทนพวกคณะคุ้มครอง ทางภาคประชาชนคุ้มครองตำบลนะคะ ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะคะเรียกว่าชุดคุ้มครองหมู่บ้านแล้วก็ตำบล
เป็นเพียงรายงานมา เบื้องต้นเท่านั้น
เป็นเพียงการท่านรัฐมนตรีเรียนว่านะคะก็เป็นเพียงการรายงาน
ช่วงเช้าต้องไปดูกันมั่ง ช่วงเช้าที่ดูกันมั่ง
ก็ยังไงอย่าลืมสื่อมวลชนว่าสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ฝากในการให้กำลังใจกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะวันนี้บรรยากาศนะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้พบก็คือว่าประชาชนบอกว่าเราอยู่ที่นั่นเรามีความรู้สึกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันด้วยพลังตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้กำลังใจของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเข้มแข็งค่ะนะคะ
งั้นน้องไม้ระยำเอ้ยไม้ระยองเนี่ยนะฮะไม่รู้ชื่อไหนกันแน่ที่น้องถือพวงหรีดมาแล้วบอกว่าไว้อะไรแด่นายกโง่เนี่ยหมายถึงนายกตัวนี้หรือเปล่าฮะนายกที่สร้างหนี้ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ600,000 ล้านบาทเนี่ยไม่รู้เหมือนกันถามประชาชนด้วยตกลงไอ้พวงหรีดที่หิ้วมาบอกว่าไว้อะไรนายกโง่เนี่ยมันเป็นนายกคนไหนคนนี้หรือเปล่าแต่พูดจริงคลิปนี้ดูทีไรนี่ขำจริงๆนะฮะคลายเครียดได้นะ ถ้าเราอารมณ์ดีนะโควิดจะกินเราไม่ได้เพราะฉะนั้นแนะนำให้ดูคลิปนี้บ่อยๆเปิดวนแล้วก็ส่งกันไปตามไลน์ตาม Facebook ต่างๆ Twitter นะฮะช่วยกันส่งกันไปนะครับคลิปนี้นะฮะจะได้ขำๆแล้วก็อารมณ์ดีภูมิคุ้มกันได้ขึ้นทีนี้คุณป้าแกพูดถูกเหมือนกันมันใช่เวลาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยระยองเป็นของเองคนเดียวหรือเปล่านะเขามาช่วยกันเนี่ยก็เห็นมีแต่นายกนี่แหละกับรถพระราชทานมาตรวจโควิดนี่แหละไม่เห็นใครเลยถึงเวลาเนี่ยนอกจากไม่ทำแล้วมันใช่เวลาไหมมันเป็นเวลาที่ออกมาไล่นายกหรือเปล่าหรือว่าต้องช่วยกันร่วมมือในการกำจัดโรคโควิดออกไปให้ได้เหมือนเดิมนะชาวระยองนี่เต็มที่จริงๆนะฮะนี่แหละมันจึงเป็นที่มาของข่าวข่าวหนึ่งซึ่งผมนำเสนอไปแล้วว่ามันใช่เวลาไหมตกลงเมื่อเรียงลำดับแล้วตอนนี้มันต้องทำอะไรอย่างเช่น